ผลการปฏิบัติงาน รอบการประเมินครั้งที่ สอง ตำแหน่งผู้บริหารสถานศึกษา โรงเรียนวัดพระเกิดคงคาราม ดอกเตอร์ขวัญจิรา จำปา ด้านการบริหารวิชาการและความเป็นผู้นำทางวิชาการ โรงเรียนวัดพระเกิดคงคาราม มุ่งเน้นการพัฒนาหลักสูตรสถานศึกษาที่ตอบสนองต่อความต้องการของนักเรียนและสังคม มีความสอดคล้องกับแหล่งเรียนรู้ในชุมชน โดยมีการจัดการเรียนการสอนที่เน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ ใช้เทคโนโลยีเสริมสร้างประสิทธิภาพในการเรียนรู้ ส่งผลให้เกิดความสำเร็จที่สำคัญได้แก่ การพัฒนาแผนการเรียนรู้เฉพาะด้านที่สอดคล้องกับแหล่งเรียนรู้ท้องถิ่น การส่งเสริมครูใช้เทคนิคการสอนที่หลากหลายให้ผู้เรียนได้เรียนรู้จากการปฏิบัติจริง และมีการสร้างระบบการประเมินผลที่ชัดเจน การบริหารจัดการสถานศึกษา โรงเรียนวัดพระเกิดคงคาราม ได้พัฒนาระบบการจัดการที่มีประสิทธิภาพ มีการจัดทำแผนปฏิบัติงานประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด การวางแผนงบประมาณให้สอดคล้องกับแผนพัฒนาคุณภาพการศึกษาของสถานศึกษา เพื่อให้เกิดความคุ้มค่า มีการจัดโครงสร้างองค์กรใหม่ เพื่อเพิ่มความคล่องตัวในการทำงาน มีคู่มือในการปฏิบัติงาน โดยมุ่งเน้นความโปร่งใส และการมีส่วนร่วมของทุกภาคส่วน ตามหลักบริหารกิจการบ้านเมืองที่ดี ด้านการบริหารการเปลี่ยนแปลงเชิงกลยุทธ์และนวัตกรรม โรงเรียนวัดพระเกิดคงคาราม ได้มุ่งเน้นการปรับใช้กลยุทธ์ สี่ กลยุทธ์ และมีนวัตกรรมที่สอดคล้องกับการเปลี่ยนแปลงของโลกดิจิทัล มีการนำเทคโนโลยีมาปรับใช้ในการบริหารงานและการเรียนการสอน โดยมีนวัตกรรมการบริหาร การนิเทศภายในเชิงลึก พี พี โอ อี อาร์ อี เป็นกลไกการขับเคลื่อนการพัฒนาคุณภาพการศึกษาทั้งระบบ และมีการใช้ระบบ เอส ทู เอ็ม e-learning Google Classroom อี จี พี Education Padlet มาใช้ในการบริหารจัดการข้อมูลสารสนเทศ ใช้ในการวิเคราะห์ผลการเรียนของนักเรียน รวมทั้งส่งเสริมการวิจัยและพัฒนานวัตกรรมการศึกษา เพื่อกระตุ้นให้ครูและนักเรียน มีโอกาสได้คิดค้นและสร้างนวัตกรรมใหม่ๆ ผ่านการวิจัยในชั้นเรียน กิจกรรมการเรียนการสอนแบบโครงงาน และกิจกรรมหนึ่งห้องเรียนหนึ่งนวัตกรรม ตามประเด็นท้าทาย ที่สอดคล้องกับการจัดการเรียนการสอน บูรณาการท้องถิ่น การส่งเสริมให้เกิดการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้นในสถานศึกษา ด้านการบริหารงานชุมชนและเครือข่าย โรงเรียนวัดพระเกิดคงคาราม สร้างความร่วมมืออย่างสร้างสรรค์ ระหว่าง ผู้เรียน ครู ผู้ปกครอง คณะกรรมการสถานศึกษา ผู้ที่เกี่ยวข้อง ชุมชน และเครือข่ายต่างๆ ซึ่งเป็นสิ่งที่ทางโรงเรียนได้ให้ความสำคัญ มีการจัดกิจกรรมที่เปิดโอกาสให้ชุมชนเข้ามามีส่วนร่วมในการพัฒนาสถานศึกษา เช่น โครงการวันสำคัญต่างๆ กิจกรรมวันแม่ กิจกรรมวันเข้าพรรษา กิจกรรมผ้าป่าเพื่อการศึกษา การสร้างเครือข่ายความร่วมมือกับองค์กรท้องถิ่นและหน่วยงานอื่นๆ บ้าน วัด โรงเรียน เพื่อสนับสนุนการจัดการเรียนรู้ การพัฒนาคุณธรรมจริยธรรม และการพัฒนาคุณภาพชีวิตของนักเรียน เช่น กิจกรรมยกระดับผลสัมฤทธิ์ กิจกรรมแสงสว่างตรงกลางใจ กิจกรรมเยี่ยมบ้าน กิจกรรมมอบทุนการศึกษา กิจกรรมช่วยเหลือในสถานการณ์ฉุกเฉินน้ำท่วม ด้านการพัฒนาตนเองและวิชาชีพ ได้เข้าร่วมการอบรมและสัมมนาในเรื่องต่างๆ ที่เกี่ยวข้องกับการศึกษาและการบริหาร และได้นำความรู้ที่ได้จากการอบรมมาปรับใช้ในการทำงานและการพัฒนาทีมงาน เพื่อยกระดับการทำงานของทั้งระบบ การนำเทคโนโลยีมาใช้ในการปฏิบัติงาน เช่น แท็บเล็ต ChatGPT Google Ads Canva และได้นำความรู้ที่ได้รับการเข้าร่วมเป็นผู้ทรงคุณวุฒิในการตรวจสอบเครื่องมือวิจัยของนักศึกษาปริญญาโท ปริญญาเอก ร่วมเป็นวิทยากรด้านการวิจัยและการพัฒนานวัตกรรมการศึกษา ร่วมเป็นคณะกรรมการประเมินผลงานและนิเทศติดตามในระดับต่างๆ การประเมินผลงาน โอเบค อวอร์ด การคัดเลือกครูผู้ช่วยกรณีปกติ การพัฒนาอย่างเข้มตำแหน่งครูผู้ช่วย การติดตามตรวจสอบภายใน การใช้งบประมาณ การติดตามการดำเนินโครงการอาหารกลางวัน การประเมินเครือข่ายโรงเรียนคุณธรรมรุ่นที่สองของจังหวัดเชียงราย
ประเด็นท้าทายการพัฒนารูปแบบการบริหารคุณภาพเพื่อพัฒนาทักษะและสมรรถนะด้านซอฟต์พาวเวอร์ผ่านศิลปวัฒนธรรมไทย ของโรงเรียนวัดพระเกิดคงคาราม สำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาเชียงรายเขตสี่ โดยมีหลักการและเหตุผลในการพัฒนาโครงการ เบสต์แพรคทิส เกิดจากความภาคภูมิใจของผู้บริหาร คณะครู และนักเรียนร่วมใจกันพัฒนาภูมิปัญญาท้องถิ่นควบคู่กับการอนุรักษ์สืบสานวัฒนธรรมประเพณี การสืบทอดวัฒนธรรมไทย และวัฒนธรรมท้องถิ่น ดั่งคำขวัญของอำเภอเทิงที่ว่า พระธาตุจอมจ้อคู่บ้าน น้ำลาวเหงาอิงคู่เมือง ภูชี้ฟ้าลือเลื่อง งามประเทืองดอกเสี้ยวบาน บูรณาการหลักสูตรกรอบสาระท้องถิ่น ในชื่อ แดนดินถิ่นล้านนา ฟ้อนงามต๋า พระเกิดแก้ว
เมืองเทิง เวียงแว่นฟ้า อัน งาม
โดยมีวัตถุประสงค์เพื่อขับเคลื่อนนโยบาย วันสคูล วันซอฟต์พาวเวอร์ ของสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐานสู่การปฏิบัติ โดยใช้เอกลักษณ์อัตลักษณ์ของชุมชน และให้ผู้เรียนมีความรู้ความสามารถและความภาคภูมิใจในการร่วมสืบสานและเผยแพร่ศิลปวัฒนธรรมผ่านการแสดงนาฏศิลป์ โดยมีขั้นตอนการส่งเสริมทักษะด้านซอฟต์พาวเวอร์ผ่านศิลปวัฒนธรรมไทย ดังนี้ หนึ่ง การบูรณาการศิลปวัฒนธรรมไทยในหลักสูตรการเรียนการสอน สอง การสร้างเวทีแสดงออกด้านศิลปวัฒนธรรมไทย สาม การเชื่อมโยงกับชุมชนและเครือข่ายด้านศิลปวัฒนธรรมไทย สี่ การพัฒนาอย่างต่อเนื่องและยั่งยืน
ฝากกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe เป็นกำลังใจให้โรงเรียนวัดพระเกิดคงคารามของเราด้วยนะคะ
ความสำเร็จของงานที่ได้รับมอบหมายจากผู้บังคับบัญชา ข้าพเจ้ามีส่วนร่วมในการเป็นคณะกรรมการ คณะทำงานในการพัฒนาการศึกษา ตั้งแต่ระดับสถานศึกษาที่เป็นหน้าที่รับผิดชอบโดยตรง จนถึงระดับสำนักงานคณะกรรมการการศึกษาขั้นพื้นฐาน โดยได้เป็นคณะกรรมการออกแบบการประเมิน นวัตกรรม Best Practice ของโรงเรียนที่จัดการเรียนการสอน ดี แอล ที วี นอกจากนี้ยังได้รับรางวัลในระดับต่างๆ นวัตกรรมการปฏิบัติที่เป็นเลิศ ระดับดีเยี่ยม ประเภทผู้บริหารสถานศึกษา รางวัลนวัตกรรมสร้างสรรค์คนดี ด้านการบริหารสถานศึกษา ระดับเขตตรวจราชการที่ สิบหก การปฏิบัติตนในการรักษาวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ข้าพเจ้าปฏิบัติตนในการสร้างความเชื่อมั่นเป็นแบบอย่างที่ดีให้กับบุคลากรและนักเรียน การปฏิบัติตามหลักวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ เป็นสิ่งที่ส่งเสริมการทำงานที่มีคุณภาพ และการพัฒนาการศึกษาอย่างยั่งยืน สามารถนำพาองค์กรให้ก้าวหน้า สร้างคุณภาพการศึกษา พัฒนาคุณภาพผู้เรียน ตามความต้องการของผู้ปกครองและชุมชน เป็นแบบอย่างที่ดีต่อสังคม